สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงต้นเดือนกรกฎาเนาะ ฝนตกดีขนาด อันนี้หากะเซาไปจากเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ก็มีโอกาสตกมาได้อยู่ตลอดเนาะ แสงแดดส่องถึงพื้นได้บ่เฮิงแล้วก็บดไปเนาะ บ่ได้กรีดยางมาสามมื้อแล้วครับ ต้นยางก็ลุกขึ้นมาเมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม ยังบ่แห้งครับ ยังเปียกอยู่ ก็เลยบ่ได้กรีดแต่เมื่อคืนนี้ ก็ได้แปดมีดครับ สวนทางอื่น สวนพี่น้องหมากยางหลายบ่พี่น้อง สวนผมปีนี้หมากเป็นดกขนาดเลย แบบว่าเต็มต้นเลยครับ หรือเป็นนำหมากมันหลายเนาะพี่น้อง ยางบ่ค่อยออก นี่ก็ถ้วยพันห้าครับ ถ้วยลิตรครึ่ง เบิ่งไปนี่ก็ยังซุ่มๆอยู่พี่น้อง ไอ้ซุมที่มันบ่ได้อยู่ข้างทางมันบ่ถูกแดด ยังซุ่มๆอยู่เลย โน่นนั่นก็ใส่ขี้ไก่อย่างดีแต่ไปฆ่าหญ้าเนาะ เสียดาย จุลินทรีย์ตายเบิดเลย โน่นนี่ผัดใส่ปุ๋ยเคมีแบบบ่ได้ฆ่าหญ้า โอ้ยอยากกลับกันจักหน่อย ส่ำนี้ก็กรีดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ คืออันนี้ก็ซุ่มๆอยู่เนาะอันนี้ กรีดได้พี่น้องคันสิกรีด แต่ว่ามันก็สิกรีดช้าลง เพราะว่าเราก็ต้องกรีดละเอียดขึ้นครับ คัน คันกรีดบ่ละเอียดมันก็ย้อยอาบข้างครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราเนาะ ครับ ก็ยังซุ่มอยู่เลยครับ คันแม่นยามมื้อคืนแฮ่งสิแห้งช้า อันนี้ยามมื้อวันก็แห้งไวขึ้นจักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่ได้กรีดคือเก่า เพราะว่ามันเป็นยามมื้อวันพี่น้อง หรือเราสิใช้ยามมื้อวันเลยบ่ฮึ ต้นนี้ก็ยังบ่เบิดฤทธิ์เนาะ ยังบ่เบิดฤทธิ์ ออกหลายคือเก่า จักหน่อยก็สิตายแล้วมั้งครับนี่ แบบออกทิ้งท้ายนะประมาณนี้ มันอาจสิเป็นเชื้อโรคเชื้อราอยู่ก็ได้เนาะต้นนี้ มันจึงออกดี เชื้อราบางอันก็เฮ็ดให้ยางออกดีเด้อพี่น้อง มันมีสารเอทิลีน เชื้อราบางตัว ถัดมาสองต้นก็เป็นประมาณนี้ ถ้วยลิตรครึ่งบ่ฮอดครึ่งถ้วย พวกเมื่อกี้ถ้วยสองลิตรสวดถ้วย มีหยังหลายครับพามาเบิ่งสวนยางบ่ได้กรีดสามมื้อแล้ว งวดที่แล้วก็บ่ได้ขายนำเขาเจ้า เขาสองอาทิตย์เก็บ งวดนี้ก็คือสิได้ขายอยู่ดอก แต่มันสิโดนเกินไปเนาะ อันนี้ก็กรีดได้อยู่พี่น้องส่ำนี้ คันแม่นฮอดยามกรีดแล้ว มันส่ำนี้เนาะ มัน มันซุ่มบ่คือกันทุกต้นเด้ บางต้นมันก็ยังเปียกอยู่ก็มี แนมไปก็ยังต้นดำคือลืออยู่เนาะ พอได้อยู่พี่น้องส่ำนี้ แต่ว่ามันก็เสี่ยงต้องเป็นเชื้อรา ผมเคยกรีดมาแล้วครับ ช่วงที่บ่ได้ยาง แบบว่าเปียกกว่านี้ เปียก เปียกเลยแหละครับ แบบคือจั่งเอาน้ำรดเลย แต่ว่าฝนบ่ตกแล้ว ฝนเซาก็คือใส่อย่างเดียว กรีดได้คือกันพี่น้อง ก็สิมีไหลอาบข้างแหน่ ก็มีแหน่แล้วก็บ่มีแหน่นะครับ ตัวที่บ่อาบก็มี ตัวที่อาบก็มี ก็พอได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งก็คือกรีดช้าลง เพราะว่ามันต้องดีเทลหลาย รายละเอียดหลาย ก็คือว่าประมาณนี้เนาะ มัน มันสิกรีด ปกติผมมาก็จึ๊บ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 มาเลย อันนี้มันก็ต้องค่อยๆ ต้องคอยแนมว่าน้ำยางมันสิไหลออกหม้องใดน้อ หม้องทางข้างนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีขี้ยางมีหยังติดจักหน่อยก็ต้องแคะออก คันซั้นมันสิซึมออกทางข้างครับ แต่ก็หนึ่งกรีดช้าคือว่า สองเป็นเชื้อโรคเชื้อราพี่น้อง เปียกๆอยู่แล้วไปกรีดมันนี่ ก็เท่าที่เคยเจอก็มีสองสาเหตุนะครับ กรีดช้าเชื้อราเนาะ กรีดได้พี่น้อง ต้นเปียกก็กรีดได้ แต่ว่าเสี่ยงต่อโรคคือว่าหั่นล่ะ อันนี้เก้าโมงสิสิบโมงแล้วพี่น้อง ตกตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี่ สองทุ่มก็เซาแล้วยิบๆ อันนี้เก้าโมงมื้อใหม่แล้วครับ เนี่ยแนมไปก็ยัง ยังซุ่มๆอยู่พี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดหมวกให้มันบ่ ผู้ใดเคยเฮ็ดหมวกให้ต้นยาง แบบว่า ผมก็เคยเห็นมีสองแบบเนาะ แบบหนึ่งก็ สิป้องกันน้ำเฉพาะที่สิไหลอาบต้นครับ มันสิเป็นเกลียว เกลียวลงมาจั่งซี้ แบบว่าน้ำมาไหลมาฮอดหม้องเราบังไว้นี่มันก็สิไหล บ่อาบหน้ายาง แต่ว่ามันก็สิลงตัวอยู่ แต่ก็ อยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับ น้อยกว่าแบบ ที่ ที่บ่ใส่เลย เพราะว่ามัน อันนี้มันไหล ส่วนมากลงถ้วยก็ลงมานำรินนี่ครับ อยู่ในถ้วยนี่ แบบที่สองก็เป็นแบบหมวก หมวกปิดจั่งซี้เลยเนาะ ก็ ก็ใช้ผ้ายางขาวพี่น้อง คันสิเฮ็ด มันจั่งแสงแดดมันจั่งส่องถูกต้นยางเนาะ แต่ข้อเสียก็คือว่า ทางใต้หม้องนี้ ทางใต้หม้องที่เรา เฮ็ดหมวกนี่ มันสิบ่ถูกน้ำเลยครับ ต้นยางมันก็ควรที่สิถูกน้ำบ้างนะครับเนาะ มีหลายข้อเสียครับ สิมี งูมีเงี้ยวไปลี้อยู่หั้นขี้เข็บแมงงอดเนาะ แต่ก็แลกเอาครับ ก็ได้กรีด ฝนตกก็กรีดได้ ส่วนมากฝนตกก็บ่ลงกรีดเนาะ เฮ็ดหมวกนี่ก็เพื่อ ว่าแบบกรีดแล้วฝนตกประมาณนี้เนาะ มันก็จั่งบ่เสียยาง อันฝนตกครึ้มๆ อันมากรีดนี่ก็คือสิ บ่ค่อยมีดอกเนาะ แต่มันก็กรีดได้เนาะ มันบ่เปียก แต่คนน่ะเปียกแน่นอน ใส่ว่าเฮ็ดหมวกก็ กรีดแล้วฝนมันตกนี่แหละครับ ตกบ่แรงก็หยอดทันอยู่ ตกแรงมาก็เรียบร้อยพี่น้อง ยังเปียกอยู่พี่น้อง แนมไป ฝนตกดีๆแบบนี้ย่างเข้ามา ยุงก็หลายพี่น้อง มาเบิ่งแถวข้างทางนี่คือจั่งเป็นจั่งซี้ น้ำยางแตกออกมานี่ จักหน่อยมันก็สิตายนึ่งเป็นเชื้อโรคเชื้อราแบบนี้ นี่ก็เต็มอยู่เนาะ เต็มถ้วยพันห้าอยู่ นี่ก็ครึ่งหนึ่งเนาะ แปดมีดพี่น้องช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เป็นน้ำยาง ช่วงเดือน อ่า มิถุนาเนาะ เพราะว่า มื้อนี้ต้นเดือนกรกฎาคม เพราะว่าเฮากรีดก็กรีดช่วงมิถุนา จั่งมาเห็นน้ำยางอยู่ในถ้วยตอนนี้เนาะ หมากก็หลายพี่น้อง หรือเป็นนำมัน ย้านต้นมันตายบ่ สภาวะ มันก็เลยออกหมากหลายเพื่อ ที่สิเป็นดำรงเผ่าพันธุ์ตาม ตามไอ้ ตามสัญชาตญาณของต้นไม้นะ แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป พาคลิปหน้าพาไปเบิ่ง ขี้ไก่ว่าฝนตกดีๆแบบนี้ ฮากมันมากินหรือยังเนาะ สวัสดีครับ